สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่อง การจัดครัวให้ลูกนะคะ คือมะลิ มีครัวเป็นของตัวเอง ซึ่งก็อยู่ในห้องครัวของแม่เองเนี่ยแหละค่ะ คือมะลิจะชอบอยู่ตรงไหนที่แม่อยู่แล้วส่วนใหญ่แม่จะอยู่ในครัวนะคะ ก็เราก็มีครัวให้เขา ครัวนี้คือเราทำไว้เพื่อให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ เวลามีคนมาบ้านพ่อแม่ยุ่งอยู่ลูกอยากกินน้ำอยากกินขนม อยากล้างมือพวกมือเลอะหรืออะไรก็ตาม คือให้เขาช่วยเหลือตัวเอง ไม่ต้องรบกวนเราหรือว่ารอเราทำธุระเสร็จเขาถึงจะทำได้นะคะ คือหิวหนูก็ หยิบขนมออกมากินได้เลย แต่คือเราก็ limit นะคะว่าวันหนึ่งเขา กินได้เท่าไหร่คือใส่ไว้แค่นั้นหมดหมดมันก็คือหมด แต่ก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยหมดอะค่ะ ก็ ครัวนี้ก็เป็นครัวของเล่นของเด็กนี่แหละค่ะที่ซื้อมาเป็นไม้ ก็คิดว่าส่วนใหญ่เด็กส่วนใหญ่มีครัวที่บ้านไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นครัวของเล่นเอามาเล่นซะมากกว่าที่จะเอามาทำแบบใช้ได้จริงอะนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแนว Montessori คือสอนลูกให้ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็จัดสภาพแวดล้อม ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ค่ะ อันนี้เป็นครัวของน้องมะลินะคะ เป็น ครัวของIKEA ซื้อมามือสองนะคะ เอามาทาสีใหม่มาแปะกระดาษวอลเปเปอร์ใหม่ เป็นครัวสองอันนะคะ เอามาต่อกันเป็น รูปตัว L ครัวนี้น้องใช้ทุกวันค่ะ ใช้ล้างมือก่อนกินข้าวหลังกินข้าว แล้วก็หลังเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เราเอามาก็เอามาเจาะรู ตรงซิงค์นี่ก็คือจะมาเจาะรูเพื่อที่จะต่อท่อ ข้างล่างนี่ตรงประตูนี่ก็จะเป็น แกลลอนสองอันนะคะ ข้างล่างอีกอันนึงน้ำสะอาดอีกอันนึงน้ำ ที่สกปรกแล้ว ส่วนปั๊มนี้ก็ เป็นปั๊มน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ สั่งมาจาก Amazon แล้วก็มีสบู่ให้น้องเอาไว้กดล้างมือ ตอนนี้ก็กดล้างเองได้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดมาก็จะเป็นอของขนม ที่ไม่ต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะ ที่เขาหยิบกินเองได้ ก็จะมีเป็นพวก ไส้กรอก ผลไม้ ของขนมแห้งๆ เขาก็จะปิดเปิดหยิบเอง ข้างบนนี้ยังไม่มีอะไรมากอันนี้เป็นหมวกแล้วก็ผ้ากันเปื้อนที่เขาใส่เวลาทำอาหารนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกหม้อ พวก ของที่ใช้ในครัวเป็นของใช้ได้จริงหมดอะค่ะ เอาไว้ใช้เวลาทำกับข้าว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ เป็นตู้เย็นอันเล็กที่ ใช้ได้จริง ก็เปิดออกมาเราก็จะเก็บแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ก็จะมีไข่แล้วก็มีชีส ผลไม้เขาก็หั่นเองแล้วเขาก็มาเก็บไว้ตรงนี้ เวลาเขาจะกินเขาก็มาเปิดหยิบออกมาค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะใส่ถ้วยใส่จาน ช้อนส้อมไว้ให้เซตหนึ่งนะคะ ข้างๆนี้เราก็จะมีผลไม้ไว้ให้เขาแล้วแต่ค่ะว่าไปซื้ออะไรมา แล้วก็ จะมีอันนี้ไว้ให้เวลากินข้าวเขาก็จะวางจานวางช้อนส้อมแก้วน้ำตามรูปอะค่ะ ฝึกให้เขาหัด จัดวางที่ให้เรียบร้อย อันนี้มีไว้ให้ เดี๋ยวนี้ชอบฝึก เทน้ำเทไปเทมา เขาก็จะเอาขวดนี้ไป กดน้ำจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็มาเทใส่แก้วแล้วก็กิน ส่วนที่เหลือก็อาจจะเล่นบ้าง เทไปเทมา ฝึกการเทน้ำไม่ให้หกนะคะ ก็เป็นครัวที่ใช้ได้จริงอะนะคะ ก็ถ้าลูกอยากกินอะไรหรือหิวก็มาเปิดตู้เย็นแล้วก็หยิบมานั่งกินบนโต๊ะข้างๆ ก็ทำให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้อะค่ะ ผ้าก็มีผ้าเช็ดมือไว้ให้ แล้วก็มีกระจกเล็กๆ บางทีไว้ให้หวีผม ค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ